สวัสดีค่ะ เรามา ชมสวนธรรมสากลนะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ทางนี้จะเป็นทางเข้าของวัดนะคะ ซึ่งมีต้นไม้ เรียงรายสวยงาม พอเรามาถึงจะเจอศาลาพักนะคะ อืม ค่ะ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ มาจอดรถอะไรก็ตรงลานตรงนี้กันนะคะ อืม เข้ามานะคะ ก็จะ มีต้นไม้ร่มรื่น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ศาลา ที่พักวาระสุดท้าย อ่า เป็น กุฏของ ท่านผู้สร้างสวนธรรมแห่งนี้นะคะ ได้มรณภาพไปแล้ว ก็ได้จัดตั้งให้มีการสักการะณบริเวณด้านหน้านะคะ นะคะ ชมใกล้ๆ ขออนุญาตนะคะ อืม รูปเจ้าของที่ดินนี้นะคะ อืม มาก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ จะมีสามห้องด้วยกันนะคะ ตรงนี้ นี่บริเวณทั่วไป ตรงนี้เคยเป็นที่เก่า เอ่อ เป็นศาลา ถวายเพลนะคะ เมื่อประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นโกดังเก็บของนะคะ มีข้าวของมากมาย เพราะว่าที่นี่สร้างประมาณสามสิบ สามสิบกว่าปีแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูบริเวณทั่วไปนะคะ ชมกัน อันนี้ก็ ศาลาร่มโพล่มไทรนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของครอบครัวนายถาวร นางยุพินพงษ์ประยูรนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่ค่ะ นี่ก็ เป็นรูปของครอบครัวนะคะ นะคะ ภาพสมัย ยังหนุ่ม ค่ะ แล้วท่านก็เคยบวชมานะคะ ค่ะ ก็เป็นเก็บประวัตินะคะ เก่ามากค่ะ นายประยูร ไอ้โทษค่ะ นายถาวรพงษ์ประยูรค่ะ นะคะ เป็นทางเข้าไปนะคะ อ่า เมื่อตะกี้ที่เราถ่ายกันเอาไว้นะคะ ก็ต่อมาก็จะเป็นกฎระเบียบข้อต่างๆนะคะ ภายในวัด อืม ค่ะ ก็มาชมกันข้างในนะคะ ก็ เข้ากันมา ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสมุดเก่านะคะ ตอนนี้มีการรื้อถอนออกไป แล้วก็จะมีการสร้างกุฏิใหม่ที่ณตอนนี้นะคะ เอ่อ ของปีห้าห้านี้ค่ะ เดือนมีนา นะคะ ก็จะสร้างสี่ห้อง ด้วยกันนะคะ สำหรับผู้ปฏิบัติธรรมหญิงนะคะ ก็จะมาพักกันต่อไปจะมีห้องน้ำอะไรอยู่ณบริเวณนี้ ค่ะ มาชมกัน บริเวณรอบๆโดยทั่วไปนะคะ ก็ มีการทำศาลาใหม่ คือศาลา ประเสริฐสุขนะคะ อ่า ที่ญาติโยมได้ ร่วมกันจัดสร้างจัดทำขึ้นนะคะ นะคะ ศาลานี้นะคะ เมื่อเราเข้ามานะคะ ก็จะมีศาลานี้สำหรับคนที่จะมา ตักบาตรพระในตอนเช้าก็จะมา วางอาหารณที่นี่เพื่อให้พระท่านมารับ บาตรนะคะ ตอนเช้าๆ ตอนนี้เป็นศาลาใหม่นะคะ ก็มีพัดลมเพดานมีติดไฟพร้อมเลยนะคะ ก็มีรูปของ หลวงพ่อเทียนนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ครัวเล็กๆไว้สำหรับล้างจานผักผลไม้แล้วก็อาหารการกินนะคะ แม่บ้าน กำลังล้างจานอยู่ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่คว่ำถ้วยคว่ำจานนะคะ อยู่ใกล้ๆกันสะดวกในการหากิน มีนาฬิกาอันนี้ใหญ่มาก ไว้ผู้ปฏิบัติได้เห็นกันทั่วชัดๆเลย อืม ร่มเย็นค่ะ ข้างหลัง ก็มีที่นั่งนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ มาสวนธรรม อืม คือภายในกัน ดอกไม้พระท่าน ก็เป็นคน ดูแลจัดสวนนะคะ มีโยม คอยดูแลช่วยเหลือ บ้าง พระอาจารย์โสพลเป็นคนดูแล ด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นพระประธานอยู่ด้านนอก จัดสวนหย่อมอย่างสวยงามนะคะ นี่ก็เป็นอาคารอีกหลังหนึ่งนะคะ ก็ เมื่อพระบิณฑบาต มาแล้วมารับ อาหารเช้าเพลที่โต๊ะเมื่อสักครู่ก็จะมาที่ศาลานี้นะคะ มา นั่งที่อาสนะที่นี่ ก็จะ มีทีวีมีเครื่องเสียงไว้เปิด ธรรมะนะคะ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง นะคะ ก็มีลำโพงรอบนะคะ วันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ร่มเย็น ค่ะ นี่ค่ะปูเสื่อสัตว์นะคะ ตรงนี้ อืม ศาลา ตรงนี้สามารถเดินจงกรมได้นะคะ ข้างศาลา มีศาลาใหม่ศาลาเก่า ต้นไม้เรียงราย สวยงามร่มรื่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ ของพระภิกษุที่มีญาติโยม ได้จัดถวายสร้างไว้ให้ เรียงกันเป็นกุฏิอย่างสวยงาม ร่มรื่นมากเลยค่ะ ทางเดินจงกรมนะคะ จะเป็นด้านหลังนะคะ เป็นทางเดินจงกรมได้ เดี๋ยวนี้จะไปโซนด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่จะ เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนา ของ คนที่มาบวชชีพราหมณ์มาบวชพระทั้งหลายนะคะ จะ มาสู่ด้านหลังกัน ซึ่งเป็นที่อยู่ของท่านโสพล คือหลวงพ่อ ที่อยู่ณปัจจุบันนี้ท่านก็
เจ้าเอ๋
จำพรรษา ที่นี่ ค่ะ นะคะ
ตา
อ่าก็
ตาจะตา
กำลังนั่งฟังธรรมะนะคะไฮเทคมากเลยค่ะ
ธรรมะนะจ๊ะธรรมะมาฟังธรรมะกันหน่อย
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะอาจารย์โสพลนะคะก็ได้ปลูกต้นไม้
วันละต้นจ้ะ
วันละต้น
ปลูกวันละต้นหนึ่งเดือน
วันละต้นนะคะและได้ป่าที่สวยงามเยอะอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นณบัดนี้นะคะ
ได้ปลาได้ปลา
ร่มร่มเย็นให้อากาศบริสุทธิ์ด้วยต้นไม้
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านพระอาจารย์โสพลนะคะเป็น ประธานสงฆ์ณวัดสวนธรรมนี้นะคะ
ถามดูโยมที่บ้านปลูกต้นไม้กันบ้างหรือเปล่า
<laughs>
อากาศจะได้ดีร่มร่มเย็นด้วย
สวนธรรมสากล
อ่าค่ะ
ฝากฝาก
เจ้าเจ้าวาดวัดธรรมสากล
ฝากปลูกต้นไม้วันละต้น
ค่ะ
ทุกแห่งหนจะร่มเย็น
อ่า นะคะ
อ่าปลูกหน่อย
อืม
เออช่วยกันปลูกต้นไม้หน่อยโลกร้อน
<laughs>
ฝากฝากบอกด้วย
ค่ะค่ะ
<laughs>
อ่ามาสู่ลานธรรมนะคะ
ลานธรรม
อ่าลานธรรม
ลานธรรมปลูกต้นไผ่ไว้ไปไปสวนสถาน
กำลังปลูกต้นไผ่อยู่นะคะซึ่งยัง
อ่าต้นไผ่ต้นไผ่ต้นไผ่
เอ่อรื้อถอนอยู่นะตอนนี้กำลังปลูกสร้างอยู่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นัก ตรงนี้ก็ปกติแล้วก็จะเป็นที่เดินจงกรมแล้วก็ ในงานสำคัญสำคัญนะคะพระก็จะนั่งเป็นแถวอยู่ณบริเวณนี้ มีประธานตรงกลางหลวงพ่อเทียนเรานะคะ นำ <coughs> ค่ะนะคะกำลังที่เห็นเรียงรายเนี่ยค่ะต้นไผ่ทั้งหลายนะคะ เข้ามา สู่ด้านในกันนะคะ อันนี้เป็นศาลาประสงค์จัดลานใหญ่นะคะไว้จัดงานสำคัญ ต่างๆของสวนธรรมนี่คือประตูด้านหลังนะคะพี่เขาจะเข้ามาด้านหลังก็ได้อยู่ติดกับ โรงเรียนสอนคนตาบอดนะคะเป็นสถานที่ที่ คุณ ลุงถาวรนะคะ บริจาคเพื่อ ให้สร้างโรงเรียนที่ติดกับวัดเนี่ยค่ะขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ก็เป็นของคุณลุงถาวรทั้งหมดนะคะแม้ท่านจะเสียไปแล้วนะคะ สถานีที่นี้ก็ มีการใช้ประโยชน์ ทั้งให้นักเรียนสอนคนตาบอด ได้มาทัศนศึกษาด้วย และตรงนี้เป็นที่เดินจงกรมนะคะ จะเห็นว่าเป็นทางยาว เอ่อ เดินกลับไปกลับมาณบริเวณนี้นะคะ มีที่นั่งพระนะคะ อยู่ใต้โคนใบไม้ ต้นไม้กระถาง มีอยู่หลายเลนเลยค่ะ เรามาชมกันค่ะ อืม ก็ รอบๆนะคะ อืม เนี่ยจะเห็นได้เนื้อที่กว้างขวางมากเลยค่ะ ด้านหลังเนี่ย สามารถรับผู้ปฏิบัติได้นับร้อยชีวิตเลย อืม นะคะ ต้นไม้สูงโปร่งนะคะ อากาศดี นกร้อง นี่สุดทางเป็นด้านหลัง ที่ติดถนนนะคะ นะคะ จะเห็นรถเครื่องวิ่งอยู่ อืม นะคะ เราเวียนกลับมา อ่า ห้องน้ำอีกห้อง อีกส่วนหนึ่งนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ ไม่ต้องเดินไกลมาก